ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทางสวทปัตตานีคลื่นนี้เกินร้อย
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลากรมประชาสัมพันธ์ ในระบบ FM 101 MHz ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2567 บริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวง เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 มีกิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่ ขบวนพาเหรดยิ่งใหญ่ตระการตากว่า 20 ขบวน เช่น เทพีสงกรานต์ มโหธรเทวี รถพาเหรด 16 จังหวัด ที่จัดงานสงกรานต์ได้มีเอกลักษณ์ รถพาเหรดซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมจากนักแสดงและผู้ร่วมขบวนกว่า 1,000 คน ซึ่งจะเคลื่อนจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ถนนราชดำเนินกลาง ท้องสนามหลวง ในวันที่ 11 และจอดแสดงโชว์ที่ท้องสนามหลวง ถึงวันที่ 15 เมษายน 2567 รวมถึงกิจกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่ท้องสนามหลวงอีกเยอะมาก โซนสงกรานต์อัตลักษณ์ 5 ภาค ได้แก่ เวณีปี๋ใหม่เมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ประเพณีสงกรานต์กรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประเพณีแห่ต้นดอกไม้ จังหวัดเลย ประเพณีก่อพระทรายวันไหล จังหวัดชลบุรี และประเพณีแห่นางดาน จังหวัดนครศรีธรรมราช โซนซอฟต์พาวเวอร์นำเสนอเอกลักษณ์ไทย เช่น การแสดงนาฏยุทธมวยไทย การสาธิตมวยโบราณ อาหารไทยโบราณ อาหารไทยชาววัง ขายแพ็กเกจส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ลานเล่นน้ำ มีอุโมงค์น้ำ ถังน้ำล้นยักษ์ สถานีน้ำ ให้นักท่องเที่ยวร่วมเล่นน้ำ โซนจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ และสุดยอดของดีโอท็อปจากทั่วประเทศ วันที่ 13 เมษายน มีกิจกรรมทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระ รดน้ำผู้สูงอายุ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงาม และเสริมสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงาน
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้